เดี๋ยวออกไปโน่นถนนโน่นลูก ไปเลย ขับไปเลยครับ บ๊ายบายหมามีก่อน <laughs> ขับมาขับมาลูกเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา โอเค ขับมาในร่มเนาะ มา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  ครับบ๊ายบายคุณแม่ก่อน ระวังระวังเข้าป่า โอ้ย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  ปิ๊บด้วย อ๋อ มันมีปิ๊บปิ๊บด้วยเหรอลูก อ๋อ มีปิ๊บปิ๊บด้วย ไปเลย